ดูคันเบ็ดคันเบ็ดคันเบ็ดงอแล้วคันเบ็ดงอแล้ว ว้าว โอ้ เห็นหรือเปล่าวะเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมไปปิ๊กและวันนี้ ผมจะพามาเอาชีวิตรอดกัน1วัน ไม่ใช่1วันนะครับ24 ชั่วโมงและคืนนี้ผมจะนอนที่นี่เลยนะครับผม นี่ทำเลนี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ตัดออกไป ผมจะนอนที่นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะหา ไปตัดไม้แล้วก็มาสร้างที่พักตรงนี้นะครับ หลังคาผมจะใช้ กล้วยป่านะครับผมหลังคาบ้าน ถ้าเราอยู่ในป่าแล้วไม่มีเชือกผมจะใช้ต้น นี่ครับใบมันยังไงเดี๋ยว ใบ มันจะแหลมๆนะครับ ก็คือเปลือกมันสามารถที่จะ นี่นะครับผม ใบมันออกจะแหลมๆมันจะ ไม่เรียบนะมันจะเหมือนกระดาษทรายเบอร์100ผมจะเอาตั้งแต่ต้นนี้เลย นี่ก็ได้ไปส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเอาอีกนิดหนึ่งนะครับคือเราจะไม่เอาให้รอบต้นไม้นะครับเพราะว่าถ้าเอารอบแล้วมันจะตายนะครับผม โอเคนะครับ นี่ได้แค่นี้ก็ โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้คือ ผมจะวางเสา2ต้น ส่วนฐานก็จะ ชี้กับ เกาะบนทราย โอเคนะครับตอนนี้ก็สร้างฐานเป็นที่เรียบร้อย ส่วนต้นน้ำพวกนี้ เราอย่าไปแตะมันนะครับผม ถ้าเราแตะมันมันจะทำร้ายเราทันที ดูหนามของมัน น่ากลัวมากเลย ถ้าเราไม่ใส่รองเท้าเราเหยียบใส่มันก็ ทำอันตรายกับเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับเราอย่าอยู่ใกล้มัน นี่แหละ ที่พักที่จะพักกันในคืนนี้ ซึ่งเราต้องทำให้มันมิดชิดป้องกันยุงป้องกันสัตว์ร้ายนะครับผม แล้วก็ป้องกันลมฝน วันนี้ก็จะพักอยู่ที่นี่แหละตอนนี้ก็รู้สึก หิวมากเลยโอเค ตอนนี้ก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับ พี่ปูของเราโอ้สบายมากเลยดู นอนได้กัน2คนเลยนะครับดูนะครับ นี่แหละ ข้างในนะครับผมดูข้างใน นี่ เป็นไงล่ะครับ อบอุ่นมากเลยได้บรรยากาศมากนะครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันว่ามันจะได้บรรยากาศแบบนี้หรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู เบ็ดที่ปักไว้ดีกว่า เพื่อนๆดูคันเบ็ดงอแล้วคันเบ็ดงอแล้ว ว้าว ร้อนเลย ว้าว โอ้ โห โอ้ โอ้ ปลาตัวใหญ่มากเลย สงสัยไม่ได้กินข้าวแล้วแหละวันเนี้ย เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวหากบหาเขียดกันตรงนี้ก็ได้ มา โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โห วันนี้เรารอดกันแล้วนะครับ มันคือ สมุนไพรชนิดหนึ่ง แก้ร้อนในนะครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอาหมดเลย นี่ครับ ก็คือสมุนไพรธรรมชาติ ใบบัวบก สามารถกินได้นะครับ แก้ร้อนใน วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละสองคนน่ะจะได้กิน มื้อเย็นนี้ โอเคนะครับรอดแล้ววันนี้ ตอนนี้น้ำที่เตรียมมา มันก็หมด เดี๋ยวผมจะใช้สูตรที่เขาบอกกันนะครับว่าต้อง ไม้ไผ่เนี่ยมันจะคายน้ำตอนกลางคืนโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ ตวงน้ำจากต้นไผ่นะครับ คือ ตอนแรกผม ใช้ฐานตัวนี้ มันไม่ค่อยแน่นนะครับผมก็เลยใช้ ก้อนหินก้อนหนึ่งมาทวงน้ำหนักไว้เพื่อไม่ให้ไม้ไผ่มันดิด วิธีการที่จะเอา น้ำจากต้นไผ่ก็คือเราเลยข้อนี้มา ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ นี่แหละ มาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้มัน จะมีน้ำให้เรากินไหม นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เชือก นี่แหละ ดูนะครับ น้ำไม่มีเลยสักนิดนะครับผมอันนี้คือ เป็นการเอาชีวิตรอดในป่ากันจริงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า จะได้กินน้ำหรือเปล่าผมว่าน่าจะได้กินนะ แต่ความ เฉียงของไม้ไผ่ผมไม่แน่ใจว่าเขาลงลึกขนาดไหนนะครับแต่ผมจะเอาประมาณนี้ ถ้าต้นไผ่มันคายน้ำจริง พรุ่งนี้ก็จะได้กินแน่นอนนะครับโอเคนะครับ คือตอนนี้ เรามีแต่ใบบัวบก ไม่สามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟหัวไปหา วัตถุดิบที่เป็น กบหรือเขียดหรือว่าปูอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะมา ทำเป็นเมนูอาหาร เพื่อเอาชีวิตรอดกันโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปหา เพิ่ม พร้อมกับมากินกับ ใบบัวบก เหมือนว่าจะเจออะไรบางอย่างที่มันกินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูก่อน นี่ไงโอ้ย เรามีอะไรให้กินแล้ว รอดแล้วนะครับผมโอ้ นี่แหละท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็ สามารถกินได้นะครับ ปูตัวเล็กๆของเรา นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อน โอ้ยผมเห็นขวดพลาสติกของใครก็ไม่รู้นี่ พอดีเลยนะครับ ดู คือตอนนี้ ผมว่าปูมันน่าจะไม่พอกินนะ เดี๋ยวผมจะเอาหน่อไม้ ไปเผากิน เดี๋ยวเจออะไรก็กินได้หมดนะครับตอนนี้หิวมากเลย ไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย ตกปลาก็ไม่ได้ปลาอีก นี่นะครับนี่ก็เป็น ผักป่านะครับ ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่สามารถกินได้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเด็ดออกไปเช่นกัน นี่นะครับเยอะแยะเลยนะครับ โอ้ย นี่ต้องเอาที่มันเป็นยอดอ่อนๆนะครับ ถ้าเราเด็ดที่มันแก่ๆมันก็เคี้ยวไม่ได้นะครับผม โอ้นี่ เยอะแยะเยอะแยะดูนะครับ นี่ใช่หมดเลยนะครับนี่ เราเด็ดที่มันอ่อนๆนี่ก็น่าจะอ่อนอยู่แหละ นี่นะครับลงมาด้านล่างโอ้ดู เยอะมากเลยนะครับนี่ นี่ด้วย นี่ด้วยยอดอ่อน โอเคนะครับตอนนี้ก็เจอปูอีกตัวนึงนะครับผม ผมว่าน่าจะตัวใหญ่แหละ เดี๋ยวนะครับ โอ้เข้าไปข้างในแล้ว มันน่าจะอยู่ข้างใน เราต้องค่อยๆจับมันนะครับ เดี๋ยวมันจะหนีบมือ ล้อเล่นล้อเล่น ปูตัวเล็กๆตอนนี้ก็มี หน่อไม้ ปูอีก2ตัวแล้วก็ ผักนี่อีก ผมว่าน่าจะพอกินแล้วแหละนี่หน่อไม้ วันนี้ก็น่าจะรอดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว จะเอากลับไปย่างกันเลย โอ้ตัวนี้ ได้ปลาแล้วหนึ่งตัว นี่ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่โอ้ ได้แล้วปลาพวงของเรา ตอนนี้ก็คือรอดแล้วนะครับ นี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำกันยังไงวะ นี่นะครับ สุดท้ายก็ได้ปลาที่ หานะครับผมเมนูที่ต้องการ นี่แหละสุดยอดมากเลยโอเคนะครับเดี๋ยวไปทำเมนูกันต่อเลย ตอนนี้คือได้ปลามาหนึ่งตัวกับ ปูสองตัว แล้วก็เขียดหนึ่งตัว บวกกับหน่อไม้กับผักอีกเดี๋ยว จะย่างปลานี้ให้เสร็จแล้วก็กินแล้วก็จะนอนอยู่ในกระท่อม ที่สร้างไว้ ตอนนี้ก็จะกิน เมนูปลากันนะครับผมเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด นี่ก็คือปูนะครับ อันนี้ก็ปลาที่ได้จากการ ใส่เบ็ดนะครับผมโอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ใบบัวบกอันนี้ก็ผักอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันกินได้นะครับผมกินดิบๆไปเลยนะครับผักชนิดนี้ ถึงเราจะต้มมันก็ยังแข็งเหมือนเดิมมันเหมือนไม่ต้มนั่นแหละ แล้วก็มีหน่อไม้เอาหน่อไม้ห่อ หน่อไม้ห่อไม่ใช่นะครับ หน่อไม้เผา เดี๋ยวผมชิมหน่อไม้เผากันนะครับ หน่อไม้เผาเนี่ยมัน ออกจากขมๆนิดๆนะครับ แต่มันกินได้อยู่ ผมว่ากินเนื้อปลาดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่า กินอิ่มแล้วหนังท้องก็ตึงหนังตาก็หย่อนตอนนี้ก็ง่วงนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขอ นอนก่อนนะครับผม น้ำตัวนี้ก็คือ เมื่อวานที่เรา ใช้ไม้ไผ่ตวงเอานะครับก็คือ ผมไปเอามาตั้งแต่เมื่อคืนประมาณ 21 นาฬิกามันเต็มขวดเลยนะครับแล้วผมก็เดินหาขวดพลาสติกไปเปลี่ยนมันใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อีกขวดหนึ่งเนี่ยมันจะเต็มเหมือนกับขวดนี้หรือเปล่าโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย โอ้มันดู โอ้ย ขนาดขวดที่2แล้วเนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ยดูนี่ล้นเลย นี่นะครับ ก็คือ น้ำจากไม้ไผ่นะครับผม ไม่น่าเชื่อว่ามันได้ผลจริงนะครับ ถ้าเราเดินป่าแล้วไม่มีน้ำกินอะไร เราก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูกัน โอ้โห อันนี้คือไม่ได้แต่งนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยผมเอาอีกขวดหนึ่งมาใส่แล้วมันเนี่ยดูน้ำมันลงเลย นี่ ลงตลอดเวลานะครับติ๋งติ๋งติ๋ง คือไม้ไผ่ต้นเดียวไม้ไผ่ต้นเดียวเนี่ยมันได้2 ขวดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู มันออกกลิ่นไม้ไผ่อะ รสชาติมันก็จืดๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กด Subscribe กับไปปิ๊กด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบายปิ๊ก